ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็จะเอาบทกลอนนะครับเกี่ยวกับ แม่น้ำตาปีนะครับ แม่น้ำตาปีก็เป็นแม่น้ำนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ บทกลอนในวันนี้นะครับก็เป็นบทกลอนเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดของแม่น้ำตาปีนะครับที่จริงแล้วแม่น้ำตาปีนี้ เกิดที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่เมืองฉวางนะครับ ก็แม่น้ำตาปีนี่ก็จะไหลจากฉวางนะครับ อ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เข้ามาทุ่งใหญ่นะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะเข้ามาพระแสงแล้วก็ ไหลเรื่อยลงมานะครับมาปากน้ำตาปีนะครับ เดี๋ยวในบทกลอนนะครับนะก็จะแต่งไว้ว่ากำเนิดจากที่ไหนเรียกว่าผ่าน จังหวัดอะไรบ้างนะครับนะเออผ่านอำเภออะไรบ้างนะครับนะก็ ก็เชิญฟังนะครับเดี๋ยวผมจะจะขับเป็นกลอนไว้ให้ฟังนะครับนะ ชื่อกลอนก็คือต้นกำเนิดแม่น้ำตาปีซึ่งเป็นแม่น้ำประจำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ จากเข้าล่วงเมืองจะว่างสร้างต้นน้ำเป็นตาลธรรมชาติโจร จากนครศรี ป้านตุงใหญ่เข้ามาสุราษฎร์ธานีเริ่มประแสงแล้วไล่รี มีรถลา ก้าวกลองนวลตุงล่วงแล้วลวงลำเป็นตาลนำน้ำเลี้ยง พี่น้องนาเจ้าเวียงสะ มาควรซีตาจีวารีปาแล้วเลยลานาซาน ป้านพวงปลงโกด ก้าวตำบลงารันกามวารีเข้าตอกสับตะวี แต่เก่าก่อน ออกตาเรือตาปานหน้าทางอาตอนแล้วสดแล้วซอกซอนป้านกลูด บางเรือมา ก้าวตากามเข้าที่วิจัยหน้าไปลีเล็ก ออกทะเลสิ้นเสร็จไปหนึ่งตา นั่นคือคลองหน้าปุ่นปินทินตาราอีกสาขาป้านข้ามเทีย มาบ้านดอน เป็นฐานใจใหญ่กว้างอย่างมาเป็นทินตากาไก ลายสลอน บางใบไม้บางใจหน้าไปตามต้นบางโปกอนแล้วปลายทาง บางจะนา ออกเอาใจที่ปากน้ำบานดอนแม่ตาปีไล่โจร จบจังหวะ สองอำเภอนับเนืองน่าจากเมืองปลาสุราษฎร์นาเบ็ดเสร็จ พี่น้องนาเจ็ดอำเภอ ลูกตาปีมากมายตั้งหลายล้านแม่ตาปีเลี้ยงตาล มานานเสมอ อนุรักษ์แม่ไว้เติดน่าจะเลิศเลอก้าวอำเภอจะให้ ความเดือดร้อน ต้นกำเนิดแน่นอนแน่นครศรี จากเมืองปลาเมืองคนดีมีมาก่อน แม่ตาปีเลี้ยงประชาสองนครแม่เงือดไม่เดือดร้อน แต่ก่อนการ จึงสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จึงสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทับโปรดเกล้าพระราชทานนาม ตามลาวกัน แม่น้ำหลวงเป็นตาปีนี้เดินนานสุขสำราญเจ้าประชา ตั้งตาปี เลี้ยงเจ้าสวนไรนานั่งให้ป้าสุขชาวบ้านไม่เคยทุกข์ มีแต่ความสุขี เล่านาวาลอยลงหน้าตองวารีกาเคยสบายดี ด้วยนาวา มีกุ้งห้อยปูปลาเอมงานบริบูรณ์เบิกบาน มานานนักหนา ขอวอนวอนบอกกล่าวเจ้าประชาโปรดปกปักรักษา แม่ตาปี หยุดลำเลอความเก่าเข้ามาว่ายิ่งคนได้ยิ่งมีเรื่อง เครื่องบัดสี ทำน้ำใจสงัดใจให้ก็รู้ดี ทำน้ำให้สะอาดใสใครก็รู้ดีมูลขยะสร้างงับปลี อย่าทิ้งลง อย่าดูใจตะลิงกว้างน่าจะพังหมดทำลายป่าก็ต้องงด อย่าลืมลง หมดป่าเหมือนหัวลานตันต้องตรงน้ำก็คงซับไม่ได้ ทำลายทาน และก็แรงแงงก็ไล่เสียงให้สิ้นตัวอย่างเคยยนยิน ตุกติ้นทาน ลูกลำน้ำก็ย้ายทีนี่บาปนานแม่คงกาเหมือนทุกทาน กว้างตั้งเป็น ถ้าทุกทานช่วยกันทำนะคงสำเร็จแม้ตาปีสงัดเสร็จ ทันตาเห็น สุขสมบูรณ์มากมายแล้วง่ายลำเกนตาปีเย็นสงัดเยี่ยม พี่น้องหน้าเปียมตั้งปี ตาปีเย็นสงัดเยี่ยม เออใหญ่เออหน้าเปียมตั้งปี